เอาสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ FC ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ ครับสวัสดีไปยังแฟนเพจนะครับบ่าวรถไถเงินล้านครับผม เอา โอ้โหคลิปนี้ยังอยู่กับเจ้า Kubota L5018 พลัง SP นะครับ ทีมงานช่างบันก็เหล็กครับ โอ้ไถหวานปั่นครับรับจบทุกระบบงาน ไถปั่นคู่ละ500 บาทครับ หว่านข้าวสอบละ120 บาทหรือว่า1ขวดใหญ่ เอาจัดกันเป็นสอบนะครับหว่านข้าวไม่ได้หว่านเป็นไร่นะ หว่านเป็นไร่นี่โอ้ลุบพี่น้องลุบ ผู้วันทีผู้วันห่างครับผู้วันทีย่างจะลืมข้าวก็ไม่ได้ไล่ครับผม หนึ่งกระสอบต่อหนึ่งขวดใหญ่ ไม่ธรรมดานะ เอาแจกแจงรายละเอียดทีมงานครับบูต่อ จังหวะนี้ว่ายังไง เติมคันเร่งใส่เกียร์เดินหน้าพุ่งกระฉูดเหยียบคันเร่งไปที่ 2,500 รอบต่อนาที เครื่องยนต์ 2,300 ห่วยไม่ใช่ 2,000 เท่าไหร่ล่ะจือมาได้แล้ว 2,334 ซีซีหรือเปล่าไม่รู้ครับรู้แต่ว่า50แรงม้าบวกคนขับ30เป็น80แรงนะรุ่นนี้ ไม่ธรรมดาครับ คอ3นิ้วครับพัก4นิ้วโล่ง เหยียบทีนี่โอ้หัวใจวายกันเลยทีเดียวนะ จวดจัดฟาดยาวเขา หัวนะ โลตารี่182ครับ ไม่ธรรมดาฝาท้ายทำใหม่แล้วเรียบร้อย ไม่ได้ฝาทรงเดิมนะ เปลี่ยนทรงครับ เป็นทรง ตัดธรรมดานะ ใบลอตเตอรี่นี่เต็มๆนะหายสองวิ่งสบายครับไถใหม่ๆเลยนี่ โอ้ เหยียบจำหัว ลูกพี่อย่าไปจงมัน โอ้ ตับกับถุงน้ำดีแท่งกันอยู่ประสันแล้วว่า โอ้ เหยียบดีครับเว้ย ทีมงานโอ้มาด้วยกันหลายครับ3คันเลย ไถไปด้วยหวานแล้วก็ปั่นตามเลยครับจบ นี่ ผู้มือนี่มันเฮ็ดงานง่ายครับผมเฮ็ดหน้าง่าย ไปทำงานอยู่บ่ต้องทาว่าเสาร์อาทิตย์จังไปวานครับ ขอแค่ยกโทรศัพท์กิ่งกลางมาเรื่องเงินบ่ใส่ปัญหาครับงานบริการของท่านห่วยบ่แมนงานของท่านคือบริการของเฮาสันดอกนะครับ เสร็จการเสร็จงานเงินในกระเป๋าของท่านก็อาจจะเป็นเงินของเฮาต่อไปนะครับเหยียบเป็นเหยียบลูกพี่ นั่นแล้วอย่าไปจองมัน เอามันจนหูสั่นสองลอง โอ้50พลัง SP นี่ไม่ธรรมดานะ เขาว่ากันว่าใครขับก็เร็วใครขับก็แรงครับ โอ้หญ้าหลายๆครับ หัวหญ้าเยอะๆโอ้สามขั้นแลนซ้อนกันอยู่โพดรถกระได เหยียบเป็นเหยียบลูกพี่หอดย่ำเกี่ยวมาเกี่ยวคือเก่าครับผม บริการให้ทุกระดับประทับใจกันเลยทีเดียวนะ เอาแบบประเภทชนิดที่ว่าจำหูเป็นวารถครับผม โอ้5018พลัง SP ยางดันลบนะ8-18ยางหน้า 13.6 โอ้ย13 จุดอะไรวะ 13.6 คือ 13.9 ละบาทบ่ได้จื้อซ้ำ ขอบ26 13.9สตอขอบ26โอ้ โอ้ ไปลูกพี่อย่าไปจอง จังหวะนี้มันต้องมิดหูครับผม เหยียบลงไป เหยียบลงไปให้มิดด้าม โอ้ อ้าวแล่นสวนกันอยู่ปันเส้นเขาปุ้นบานนี่ หลายเป็นหลายครับ โอ้ นี่พระเอกงานนานี่ต้องคันนี้ครับ L5018 พลัง SP ตระกูลสีส้มนี่คือพี่ใหญ่ของรุ่น L นะพี่น้องนะ ประเภทว่าให้แลนน้ำก้นนี่รับรองว่าบ่มีท่านครับผม เปิดเอา โอ้ย เหยียบเป็นเหยียบยำเป็นยำครับ สำหรับเจ้า L50 บ่ธรรมดา ว่าจังไดจังว่านี่เวียนไปหน้างานใหม่ซะก่อนนะครับ หน้ามี88เหลี่ยม ปั้นมองหันอ้อมไว้เก็บงานเธอเดียวแล้วว่าความคืดเล่านะครับแมนความเล่า นี่ จังหวะนี้เริ่มต้นไหมใส่เกียร์ถอยโยกถอยหลัง คลิปนี้สนับสนุนโดยนะครับใบปันลอตเตอรี่ตาหมีกินเพิง เหยียบลงไปจนหวาครับใส่เหิงๆจะได้เปลี่ยนทีหนึ่ง ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับใบผันโอใบลอตเตอรี่ตามีกินเพิ่งนะครับ เอาเหยียบลงไปลูกพี่ โฆษณาให้เขาหน่อย ถือหัวหญ้าหวายบ่มีหักมีเพ่ครับถือต่อว่ากันที่หลังเรื่องนั้นอยู่บ่อยู่ได้อยู่ในประกันนะครับปันหน้าบนปันต่อ ตาหมีธรรมดาไม่ใช่ของผมนะต้องเป็นตาหมีกินเพิ่งนะครับผม เอา หมีก็ไม่ใช่หมีธรรมดาเป็นหมีขั้วโลกนะครับ หมีขั้วโลกขุมตาดำๆนะ เอาผู้ใดเบิ่งรถไถแล้วเป็นวิงเป็นเวียนครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนสะดอกอย่างเป็นทางการอีกผู้หนึ่งครับ อย่าดมตาลิงบังเสาอย่าดมตาลิงบังเสาครับผม ข้าไม่เห็นแต่เสาบ่เห็นลิงกับของปลอมข้าไม่เห็นแต่ลิงบ่เห็นเสากับของปลอมครับ ของแท้ต้องมีลิงกับเสายืนคู่กันตอนมันบังกันครับผม เอาเหยียบเข้าไปลูกพี่ ปั่นลงไปปั่นลงไป โอ้ โอ้โถ โอ้ยจำหูมีดดำ สุดยอดครับ อ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปรุ่นครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณนะครับ ใบลอตเตอรี่ตามีกินเพิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับผม